เป็นสิ่งที่เราบอกได้ชัดที่สุดแล้วว่าเอกลักษณ์ของเราคืออะไร
คุณชอบเราตรงไหน
ใช่
จากเวทีเสียงจริงตัวจริงคุณประทับใจเราตรงไหนนั่นคือสิ่งที่ทุกคนชอบ
ครับ
แล้วก็เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองอาจจะอธิบายเป็นคำพูดไม่ได้
ครับ
ก็สวยไปวันๆนะคะ ล้อเล่นล้อเล่น คือตอนนี้ก็กำลังรออะไรที่แบบว่า นะคะ รอ เขาไป เล่นละครนู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้บ้าง ก็กำลังจะ
อ๋อกำลังจะมีละคร
confirm เราใช่ค่ะ
กำลังจะมีละครนะครับแล้วก็รวมไปถึงบางคนเป็นนักแสดงนักแสดงมีงานแสดงใครอัปเดตหน่อยได้ไหมฮะความใหม่พี่พามีอะไรบ้างครับอัปเดตให้พี่ๆฟังได้หน่อย
ใช่
ก็ตอนนี้เมื่อเช้าเพิ่งบวงสรวงละครไปเรื่องหนึ่งปริศนา The Series
อ่า
ค่ะ แล้วก็เอ่อเดี๋ยวคงจะฉายเร็วๆนี้ แต่ว่านอกจากนี้ก็มีผลงานกับค่ายเนี่ยค่ะ ก็เพลงซิงเกิลล่าสุดไปเพลงไม่ไม่ได้ยินนะคะ แล้วก็ ก็อาจจะมีเพลงละครบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะเอ่อละครเรื่องหนึ่งในสวง
อื
และจิปาถะให้คนอื่นบ้าง
ม เยอะๆเหมือนกันแล้วคนอื่นเลยครับอัปเดตได้ฟังหน่อยพี่ฟาร์มใส่แว่นทำไมครับวันนี้
จะรอดอยู่แล้วเชียว
พี่ฟาร์มมีอะไรอัปเดตให้ฟังไหมครับผม เดี๋ยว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  เดี๋ยว เดี๋ยว
<laughs>
คุณจะยืนออกมาข้างหน้าทำไมครับ
ไม่รู้เห็นเขากรี๊ด
อ๋ออ๋ออ๋อ
ให้เราเป็นคนขี้ตกใจ นะฮะก็ขอบคุณทุกท่านนะครับผมที่มากันในค่ำคืนนี้นะครับ
ฮะยังไม่ดึกครับผมครับ
เอาละ ซ้อมไว้ก่อนครับ
อัปเดตหน่อยมีอะไรบ้างให้ติดตาม
อ่ะฮะครับอัปเดตนะครับผมในช่วงนี้นะครับผมก็ยังคงสบายดีนะครับ ใช่
แค่นั้น
ใช่
เอาคนที่มีสาระที่สุดนะครับผมคาดหวังว่าจะเป็นฝั่งนี้ครับ
สวัสดีครับผมแม็กเจมานะครับผม ก็ตอนนี้ผมเพิ่งเขียนหนังสือเสร็จไปครับ เป็นหนังสือที่มีชื่อว่า uh, Strange to Meet You ครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ แล้วก็มีเพลงครับ เพลงละครก็มีเพลงล่าสุดก็มีก็อ๋อแล้วก็มีซีรีส์ของทททกำลังมาครับผม
อ่า
ก็ฝากติดตามด้วยครับ ชื่อเรื่องชื่อว่าลำห้าแยกลำปางหนาครับ เป็นโปรโมทลำปางครับผม
อ่า
ช่องห้าครับ พี่คุยเองเลยไหมถามเนี่ยโอ้โหแล้วไม่มีพี่ที่ผมตอบไม่ได้สักอย่างเลยเนี่ย โอเคครับผมก็ประมาณนั้นครับผม
ได้พี่สวยบอกสคริปต์พี่กบนะครับมีอะไรอัปเดตให้เราฟังบ้างตอนนี้
ก็เอ่อสวัสดีครับ ก็มีเพลงละครครับผม แล้วก็มีเพลงละครอีกสองเรื่องครับ แล้วก็มีซิงเกิลใหม่กำลังทำอยู่ครับผม
อ่าพี่กบนี่ก็จะเน้นไปทางเพลงละครเยอะๆเป็นคนเสียงนุ่มๆอ่ะอีกหนึ่งคนคนนี้ผมคิดถึงเสียงเขามากจริงๆมีอะไรอัปเดตให้เราฟังไหมครับ
ก็มีล่าสุดก็มีเพลงจากโปรเจกต์ พี เอส I Miss You นะคะ ก็มีซิงเกิลที่ชื่อว่าคำที่หายไปอะค่ะ
อื
ใช่กับพี่เมย์แล้วก็สวยแล้วก็กลมด้วยค่ะ
ม อ่าติดตามกันได้นะครับใครยังไม่ได้พูดอีกครับยกมือหน่อย อ่าพี่จิมมี่กับพี่โกพี่โกมีอะไรอัปเดตหน่อยฮะเชิญนะ
ค่ะ ค่ะกรมจาก I am นะคะ
เลิศอะเลิศอะ
ค่ะตอนนี้ก็
พี่
เนาะ อะไรเหรอ
ไม่ผมเห็นพี่กรมในในจอแล้วผมรู้สึกประทับใจครับผม
คุ้มคุ้มใช่ไหมคะเต็มจอดีเนาะ
ผม พี่กรมนี่กรมสมชื่อขึ้นทุกวันทุกวันน่ารักน่ารักน่ารัก
ค่ายนี้เลี้ยงดีอุดมสมบูรณ์ค่ะ
ครับ อัปเดตงานให้ฟังหน่อยครับ
ผลงานผลงานนะ โอเคตอนนี้ก็ ใกล้จะมีเพลงละครอีกนะคะก็ติดตามกันด้วย แล้วก็โปรเจกต์ พี เอส I Miss You ของสาวสวยๆสี่คนสวยจริงๆนะคะต้องไปฟังเพลงกันนะคะโปรเจกต์นี้ มีสี่เพลงเพลงของกรมก็ชื่อว่าแค่รูปเก่านะคะ
ครับ ขอบคุณครับผมอ่ะคนต่อไปต้องพูดให้ครบนะไหนๆก็พูดแล้วนะครับ อีกสองคนอีกสองคน
ครับโอมนะครับผมครับผมครับ
ครับพี่โอมีอะไรครับผมอัปเดตหน่อย
ขอเสียงอีกทีหนึ่งได้ไหมฮะ
อ่า
โอเค ครับผมขอบคุณมากฮะก็ ตอนนี้เห็นเรา น่าจะมีมาหน้าใหม่ๆสี่คนครับก็จะมีฟาร์มมีพี่จิมมี่มีโอมแล้วมีปางครับก็น่าจะมีโปรเจกต์
ครับ
ใหม่ๆกำลังจะคลอดออกมาให้ดูกันยังไงก็รอติดตามชมด้วยแล้วกันนะว่าจะเป็นยังไงนะครับผม
อ่ารอติดตามด้วยนะครับ
ฝากด้วยแล้วกันฮะ
ฟังเสียงพี่จิมมี่หน่อยสิฮะคิดถึง
นี่พี่จิมมี่
เออ
ครับ
นี่
นี่
ขอบคุณครับ จริงๆแล้วพี่ๆเขาเรียกผมว่าจิมมี่ชาเย็ดนะฮะ ชาเย็ด
ฮะ
ผมก็ไม่แน่ใจจริงๆแล้วผมก็เคยทำงานที่นี่นะฮะเขาเลยบอกว่าพี่จิมมี่ชาเย็ดมากๆเลย
อ๋อ อ๋ออ๋อเป็นเป็นชื่อที่ทำงาน
อ่ะไม่มีใครขำเลยใช่ไหม
ไม่
คือสรุปแล้วมุกนี้ไม่เหมาะกับหน้าตาผมใช่ไหมฮะ
คือหน้าตาพี่จิมมี่จริงจังมาก พูดถึงอดีตเราก็ไม่กล้าเล่นด้วย
หรอ
ก็ใครที่คิดถึงหนูก็
ไปดู Concert นะคะอ่ะพี่ช่วย
ค่ะไปดู Concert
ไปดู Concert นะครับอย่าลืมนะครับ True Move H สี่ จี ครับให้คุณได้ไปดู Concert ครั้งนี้แบบฟรีๆนะครับพี่หนุ่มครับผมถามหน่อยเรื่อง เอ็ม วี
ครับ
ตอนนี้ เอ็ม วี ของพี่หนุ่มคือดังมาก
จริงเหรอครับ
แรงมากเรื่องท่าตรงท่าเต้นคุณนี่ตอนนี้ทุกคนก็เต้นได้ทั้งบ้านทั้งเมืองแล้ว
โอ้จริงเหรอ
ลองดูอีกทีไหมฮะ
ลองดูอีกทีได้ไหมฮะพี่หนุ่มฮะ
มันอาจจะไม่ชัดพี่น้องชาวชลบุรีส่งเทปมาครับบอกว่า มองไม่ชัดเลย สักหน่อยครับผม
เดี๋ยวก็
ว่าน
นนท์เขาส่งมาทางไหนอะ
นะ ผมต้องส่งผมสงสารพี่มากทำงานคนเดียวกับศิลปินค่ายนี้นะครับขอเสียงตบมือให้พี่
อ่ะ พอไม่เป็นไรผมสามารถ
สามารถคุยกับทุกคนนะครับใจเย็นมากนะครับ
พี่หนุ่มเชิญฮะ
อ่ะ
ครับ
ขอท่าเต้นหน่อย
มาเป็นแฟนกันไหม มามันเรามารักกันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถือไมค์ทำไมไม่ร้อง
ฮัทฮัท
ร้องด้วยสิ
ก็ร้องให้แล้ว
อ่ะโอเค
เอาลองดูพี่หนุ่มไอ้นี่คือเป็นการสอนท่าเต้นด้วยนะครับเต้นง่ายๆทุกคนต้องเต้นใน
ใช่
Concert อยู่แล้วพี่หนุ่มเชิญฮะ
ใช่
มาเป็นแฟนกันไหม
ฮะฮะเฮ้ย
มามาเรามารักกัน
อัจฉริยะ
ไอ้ยะ
Very สบายเป็นคนง่ายๆดูเราเข้ากัน
จ้ะจ้ะจ้ะ
ลองเป็นแฟนกันไหม
ไอ้ยะ
เฮ้
ไอ้ยะ
รักกันมากกว่าใคร
ไอ้ยะ
ทั้งนั้น step มามาเข้ามา
เฮ้ย
เต้นกัน
ว้าว
เคลียร์ทั้งฟลอร์แล้วเราจะได้วัดกันเป็นแฟนกับฉันสบายใจ
พี่หนุ่มเล่าเล่าความยากให้ฟังหน่อยได้ไหมครับสำหรับ เอ็ม วี เพลงนี้
ความยากก็ร้องกับเต้นนี่ไม่เท่าไหร่ฮะมันจะไปยากทางการแสดงครับ
ต้องแสดงอะไรเยอะเหรอครับใน เอ็ม วี ผมไม่เห็นว่าต้องแสดงอะไรเยอะเลย
ก็เบื้องหลังก็เยอะอยู่นะครับพี่
อย่างเช่นเล่าให้ฟังหน่อยอย่างเช่น
ก็แบบ
ยากตรงไหนยากตรงอารมณ์ไหนครับที่มันยากอารมณ์
แสดงอารมณ์อย่างเงี้ย แสดงอารมณ์ออกทางหน้าตาครับยากสุดครับ
มายากตรงไหนอาจจะไม่เข้าใจ
มันยากมาก
พี่หนุ่มร้องไห้ครับผม เศร้ามาก เศร้าที่สุดในชีวิต สุนัขที่เลี้ยงไว้รักมากเลี้ยงอยู่กันมาเจ็ดปีตาย
อ่าฮะ ตาย
ร้องไห้ยังไงครับหนึ่งสองสาม
อืม
นั่นนะเหงื่อหยดก่อนน้ำตาอีกนะครับ
โอเคโอเค อันนี้เดี๋ยวเราให้เห็นความแตกต่างลองลอง feel แบบถูกลอตเตอรี่สิครับเอ่อนนท์ครับ feel แบบถูกลอตเตอรี่
ลอตเตอรี่และเลขที่ออกเจ็ดหนึ่งสมมุติเจ็ดหนึ่งเจ็ดหนึ่งอยู่ในมือพี่ครับหยิบขึ้นมาครับ
โอเค ฮะ
ทำหน้าลุ้นก่อนอ่ะทำหน้าลุ้นก่อน โอเคสิ่งที่เห็นความแตกต่างก็คือคิ้วขมวดขึ้นนิดนึงนะครับประมาณ ศูนย์จุดห้า ของกล้ามเนื้อหน้าทั้งหมดนะครับ
ประกาศรางวัลนะครับนนท์ประกาศรางวัล
พร้อมแล้วนะครับเลขที่ออก เจ็ด ต้องต้องลุ้นมากขึ้นแล้วต้องลุ้นมากขึ้น
ฮะ
มันมาเจ็ดแล้วไง
โอเคโอเค
มันมาเจ็ดแล้วพี่โอเคนี่ผมไม่เคยเล่นหวยผมยังลุ้นเลย
เลขออกอะไรนะ
เลขที่ออก
ผมลุ้นกับพี่มาก
เจ็ด
เจ็ด
หนึ่ง
หนึ่ง
โอเคถูกหวยแล้วเว้ย
เอ๊ะ
ผมจะไม่พูดอะไรมากไปกว่านี้ทั้งนั้นนะครับผมอ่ะเอาเป็นว่านะครับตอนนี้อย่างที่บอกนะครับว่าเราเป็นค่ายน้องใหม่ค่ายน้องใหม่ของเราเนี่ยแน่นอนว่าศิลปินแต่ละคนเนี่ยก็จะมีพี่ๆน้องๆที่คอย support คอยเป็นกำลังใจเป็นแฟนคลับไปไหนคอยไปให้กำลังใจตลอดเราก็เลยมีการเปิดรับสมัครแฟนคลับของแต่ละคนอยู่ที่นี่
ครับ
พี่นนท์ลองบอกหน่อยสิครับว่าวันนี้แฟนของแฟนคลับของใครก็ตามที่จะมาเป็นแฟนคลับในค่าย
ใช่
I am ต้องยังไงบ้างครับ
ก็ง่ายๆเลยครับผม สมัครสมาชิกด้านหน้านะครับสามร้อยห้าสิบบาทนะครับ ทุกคนเงียบนะครับพอพูดถึงเรื่องเงินนะครับ
ไม่ใช่
ก็คือสมัครจะมีจะมีบูธอยู่ด้านหน้านะครับสามารถสมัครสมาสมาชิกสามร้อยห้าสิบบาทขึ้นไปรับเสื้อค่ายนะครับที่ศิลปินใส่กันตรงนี้นะฮะเอาพี่เก่งยืน present
ใช่ ครับ อย่างพี่เก่งใส่เนี่ยพี่เก่งพี่เก่งอ่ะพี่เก่ง่
นี
อ่า
โอ้นี่
แล้วก็ชื่อก็ดีไซน์เองเลย
มีคำว่าทัชยะ
ใช่นี่นี่ฝั่งนู้นมีนะฮะ
ไอ้ที่ยุ่นยุ่นนี่ไม่ใช่ใช่ไหม
แฟนคลับพี่เก่งนะฮะฝั่งนู้นนะครับ
อย่าจับอย่าจับ
ตรงนู้นนะฮะ
อย่าจับแรงอย่าจับ
ส่วนอื่นอย่าจับ
มา
แรงอ่ะเอาหันมาให้แฟนคลับดูก่อนอ่า
เดี๋ยววันนี้ ผมช่วยผมช่วยพี่เจมิกเจริญแซ่จูดีกว่า
อ่าอันนี้เห็นไหมมีคำว่าทัชยะเห็นไหม
ใช่อย่างผมก็มีนนท์นะครับตรงนี้นะครับรับได้
เออ
นะฮะ ก็พวกเราเงียบกันมามากพอแล้วนะครับข้างๆนี้ไม่มีเขตโรงพยาบาลใดๆนะครับสามารถใช้เสียงได้ต่อกันตรงที่สามร้อยห้าสิบบาทรับเสื้อนอกจากนั้นไม่พอมีรูปครับมีรูปเอ่ออัลบั้ม
ยังไม่พอ
Photo set
เป็นเซตใช่ photo set นะ
เป็น เซต
photo set ครับของพวกเรา
ก็คือง่ายๆว่าถ้าเกิดเป็นแฟนคลับของพี่เก่งครับผมก็มี
ใช่ ใช่ครับ
photo set ของพี่เก่ง
ใช่
ใช่ครับเอ่อจะเป็น photo set รวมของพวกเรา
รวมรวมรวม
อ๋อรวมๆอ่
ใช่ครับ
ใช่แล้วก็นอกจากนั้นยังไม่พอครับยังมีโปสเตอร์
า
อะไรนะครับ
หน้างานตรงนั้นโปสเตอร์ผมเรียนมาสามสิบปีครับพี่เรื่อง accent เพราะฉะนั้นเราจะแม่นมาก
มีโปสเตอร์ให้อีก
โปสเตอร์ครับแล้วก็พร้อมลายเซ็นเซ็นกันสดๆเลยครับเมื่อเช้า
อืม
จริงๆเซ็นแต่เมื่อวานแต่เราไม่ว่างก็คือเซ็นวันนี้เลยสดๆ
เอาอย่างนี้ผมจะบอกว่าสามร้อยห้าสิบบาทเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้ถือว่าเป็นค่าสมัครใดๆถือว่าได้เสื้อได้เสื้อฟรีๆเลยนะครับสำหรับเสื้อของแฟนคลับของใครก็เป็นของคนนั้นแล้วก็นอกจากนี้ก็ยังได้เป็น
นี่
photobook นะครับเป็น
ครับ
photo ที่รวมของศิลปินทุกคนที่เป็นเสียงจริงตัวจริง
ใช่ ครับ
แล้วนอกจากนี้ยังได้โปสเตอร์อีก
ใช่มีอีก
มันเยอะมาก
มีอีกครับ
ยังไม่หมด
คุณเสียสามร้อยห้าสิบบาทวันนี้
ครับ
คุณมีสิทธิ์ลุ้นนะครับรับไปเลยนะครับห้ามลบหลู่นะครับรุ่นเล็กเด็กแดงนะครับสตรีมีครรภ์นะครับ
ไม่ใช่เมียงู
หยิบได้เลยมีหยิบหลอดด้านหน้าครับถ้าหยิบขึ้นมาปลายหลอดมีสีดำรับฟรีไปเลยครับบัตร
หยิบอะไร
Concert ครับ
โอ้โหขอเสียงปรบมือด้วยครับผม
นี่ผมบิวบิวแบบบิวมาก
สมัคร สมัครเสร็จแล้วได้ลุ้นหยิบขึ้นมาถ้าปลายเป็นสีดำ
ครับผม ใช่ ปลายเป็นสีดำรับไปเลยครับบัตร Concert แล้วเจอกันวันที่สิบเจ็ดพฤษภา
ได้บัตร Concert เห็นไหมได้ฟรีด้วยนะครับเพราะฉะนั้นงานนี้มีแต่ได้กับได้จริงๆพี่เก่งครับวันนี้แน่นอนครับว่าเราพี่น้องใน
ครับผม
I am มาถึงวันนี้แล้วเราเปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วฝาก I am กับแฟนๆสักนิดหนึ่งสิครับ
ครับยังไงฝากค่ายเพลงของพวกเราด้วยนะครับ I am นะครับศิลปินทุกคนตั้งใจทำงานกันจริงๆนะครับและทีมงานทุกท่านเนี่ยเอ่อเราพยายามทำงานกันเอ่อสุดฝีมือจริงๆนะครับเอ่อของเรามีทางเลือกให้ท่านเลือกหลากหลายนะครับ <laughs> มี
โอ้
หันมามองหน้านี่หมายความว่าไง
นี่เดี๋ยว เดี๋ยวนะ
ว่าผมมีความรู้สึกเป็นค่ายที่มีทางเลือกหลากหลาย
อ่ะอย่างยังไง
มีมีหลากหลายรูป
เออ
บ้างคะ
แบบนะครับ
อ่า
เออ
อ่า
ตัวอย่างตัวอย่าง
นี่ค่ายหรือแผนกเนี่ยทำไมมันมีเยอะจังเลย
อ่า อ่าสม
มีหลายแนวมีหลาย
สมมติ
อ่า
แนว
ว่า
ครับ
สมมติว่าคุณอยากได้เอ่อหล่อพระเอกเลยอ่า
หล่อพระเอกแน่นอนอ่
อ่
นุ่ม
า
ลึก
โชว์ตัวโชว์ตัวหน่อย
า อันนี้หล่อพระเอกอ่
หล่อพระเอกหรือ
หล่อพระเอก
า
อยากได้แบบ อาร์ แอนด์ บี เลยเจ้าพ่อ อาร์ แอนด์ บี ก็
นี่
ไม่
ต้องพี่กบ
อ่
ไม่
นะครับ
หล่อยากุซ่าหล่อยากุซ่าอ่าหล่อยากุซ่า
า วันนี้พี่กบสงบเสงี่ยมผิดตัวจริงมากผมบอกเลยไม่ใช่อย่างนี้ตัวจริงไม่ใช่อย่างนี้
ใช่ ครับผม
แล้วมีอะไรอีกฮะ
อยากได้แปลกๆก็เนี่ย
เออ
มีอีกค่ะมีอีก
ครับ
อยากได้สวยๆก็แบบนี้นะคะ
สวยสวย
ได้พูดแล้วรอมานะ
สวย เข้าหลังเวทีมา แล้วมีมีอีกไหมครับมีอีกไหมครับมีอีกไหมครับ
เอ่อถ้าอยากได้ยาวๆก็ต้องมาที่ผมนะครับทั้งนั้น
อ่า
ตัวตัวความสูงความสูง
อ๋ออ้าวก็ถูกอ่ะถูกจริงๆอ่ะพี่เก่งยืนพี่เก่งยืน
ความสูงพี่พี่คิดถึงอะไรความสูงความสูง
ทำไมคุณพูดคำว่าสูงเล่า
ความสูง
ไม่เอ้าถูกเราพูดถูกแล้วไง
คุณพูดคำว่ายาวทำไม
ง่ายๆไงง่ายๆเข้าใจง่ายเออ
ตัวตัวยาวเข้า
อ๋อ
ตัวยาว
ใจง่าย
อ๋อตัวยาวอ๋อตัว
ตัวยาว
เข้าใจง่าย
ยาวแล้วอย่างหนุ่มนี่คืออะไรครับอย่างหนุ่มนี่
นั่นน่ะสิครับ
ครับอยากได้มึนๆก็มาทางนี้นะฮะ
เออ เรียกได้ว่าไปงานไหนงานเลี้ยงที่ไหนไม่ต้องดื่มนะครับยืนเฉยๆก็เขานึกว่าไปแล้ว
ครับ
ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มางานร้องของผมไม่ต้องกินเหล้าไม่ต้องดื่มของมึนเมาครับ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
มายืนดูผมก็เมาได้นะครับ
เอ่อ battle กันมีมีมีโค้ช มีโค้ชที่มันจะมาแจมกับพวกเราด้วยนะครับ
อ่า
แล้วก็เอ่อจะมีการ battle ที่นอกเหนือจากที่คนเคยคิดแน่นอน แล้วก็มีดูเดือดเผ็ดมัน มีการจับคู่ที่ เอ่อสนุกสนาน
ประหลาด
เยอะเยอะ
ใช่ครับ
เยอะมาก
เพราะว่ามันคือ Concert ของเอ่อกลุ่มศิลปินที่แรงที่สุดกับ Concert ที่สุดความแรง
นะ
แน่นอน
เป็นเป็นที่สุดของความแรง
อ่าที่สุดของความแรง
สคริปต์แม่นมาก
อ่ะทวนอีกที
แน่นอน
แม่นมาก
ทวนอีกทีเป็นศิลปินที่แพงที่สุดและไม่ใช่
อ่า ไม่ใช่
พอแล้วพูดได้ทีเดียวได้เริ่มหลุดเลย
อ๋อเออพูดผิดพูดได้ทีเดียว
เดี๋ยวก็ไม่มีงานถี่หรอก
เออ
ครับศิลปินที่ แพงแรงที่สุดและเป็นที่สุดของความแรง
สุด
ใช
ถูกต้อง
ตาม
แน่น่
ค่ะ
ชื่อ
อนกับ I am แรงสี่
ครับ
ครับผม
จี Concert
ทั้งหมดนี้นะครับจะมีการอัปเดตอยู่ตลอดซึ่งอย่างที่บอกไปย้ำอีกที
อ่า
สิบเจ็ด พฤษภานะครับที่
ครับ
ที่
ไปเทคบางนา
ไปเทค
ไบเท
ไปเทค
บางนา
คบางนานะครับอย่าไปผิดบางนาที่อื่นนะครับ
บางนาค่ะ
ไม่คือไป
ไบเทคบางนาที่เว็บเอ้ยไม่ใช่ดิ Facebook นะครับ I am S I M Official นะครับหรือว่า Twitter I am underscore S I M ครับผมข้อมูลแน่นมากครับ
เดี๋ยว นี่คือคนสุดท้ายจริงๆใช่หนุ่มเชิญฮะ
อันนี้อันนี้คือความหวังของค่ายใช่ไหมฮะ ก็ไปกันเยอะนะครับ ครับผม
และนี่คือหนุ่มครับผม
ขอเสียงกรี๊ดกับศิลปินจากเสียงจริงตัวจริงด้วยครับผม